นางร้ายเลี้ยงลาสบอสปล่อย PV แรกแล้ว พร้อมกับวันฉายที่จะฉายในเดือนตุลาคมนี้ ไงทุกคนอยู่กับผม Kaos เอง และสำหรับในคลิปนี้เราก็อยู่ในช่วง New ช่วงที่ผมจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงอนิเมะและสำหรับในวันนี้เราก็มากับอนิเมะเรื่อง อาคุยาคุเรจิโอนาโนเดส Last Boss wo คาเตะมิมาชิตะหรือในชื่อไทยอย่างเป็นนางร้ายมันเสี่ยง เลยขอเลี้ยง Last Boss ดูสักตั้งในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นก็จะกล่าวถึงไอรีนคุณหนูที่เพิ่งถูกองค์รัชทายาทถอนหมั้นและนั่นทำให้เธอช็อกและระลึกความหลังได้ว่าตัวเองนั้นได้เกิดใหม่ในเกมจีบหนุ่มที่เคยเล่นในสมัยก่อน และตัวละครที่เธอเกิดมานั้นดันเป็นตัวร้ายอย่างไอรีนซึ่งจะมีจุดจบที่เลวร้าย นั่นทำให้เธอนั้นใช้ความรู้ที่มีในเกมนี้ ในการแก้ปัญหาและหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรม และวิธีที่เธอเลือกก็คือ การมัดใจราชาปีศาจผู้ที่จะเป็น last boss ของเกมแห่งนี้ และเรื่องราวจะไปยังไงก็ไปดูกันได้ในอาคุยาคุเรจิโอนาโนเดส Last Boss wo คิเตมัสตะโดยอาคุยาคุเรจิโอนาโนเดส Last Boss wo คิเตมัสตะเนี่ยก็เป็นผลงาน light novel ของอาจารย์นางาเซซาราสะที่วาดภาพประกอบโดยอาจารย์มุราสกิใหม่ ซึ่งตีพิมพ์ลงในเว็บไซต์โชเซสึกะนินาโรในเครือของคาโดงาวะจำนวนทั้งหมด 8 เล่ม ซึ่งยังไม่จบนะครับ ในส่วนของมังงะนั้นจะวาดโดยอาจารย์ยูสุอังโกะลงให้กับแคนเอซึ่งในบ้านเราเนี่ยก็เพิ่งได้ LC มังงะไปนะครับ เป็นค่ายนกย่าง ในส่วนของอนิเมะนั้นจะทำโดยสตูดิโอมาโอฟิล์มเจ้าของผลงานอนิเมะระดับ high-def อย่างก้าวข้ามผ่าน1 ล้านชีวิตเพื่อพิชิตใจเธอ เลี้ยงต้อยไว้สอยตอนโต เลี้ยงสลาม และผลงานล่าสุดอย่างเอลสาวลูกสามหลาน2เหลน1ซึ่งในส่วนของทีมงานนะครับผมจากที่ผมไปดูมาเนี่ยก็ทีมงานส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากตัวของโอโตเมะเกมทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นอายคล้ายๆกับโอโตเมะเกมเอาตรงไม่ต้องมีทีมงานมันก็เหมือนโอโตเมะเกมเลยนะช่วงนี้คือมาเยอะมากเลยนะอนิเมะที่เกิดใหม่ในเกมจีบหนุ่มจีบสาวอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าเราก็ไปรอดูในอนิเมะแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะดีหรือเปล่า ส่วนอนิเมะเนี่ยจะฉายในเดือนตุลาคมปี 2020 นี้หรือ Season 4นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ปุยปุย